กันเขาทำงานหนักมากเลยอะค่ะ คุณพ่อไม่ต้องให้การจัดงานวันเกิดหรอกนะคะ
ไอ้เรื่องงานวันเกิดอะไรนั่นน่ะไม่ต้องจัดหรอกลูก
เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าห้องนอนของเราเราจะทำความสะอาดกันเอง
ก็ฉันขี้เกียจทำนี่
คุณกันก็ประหยัดประหยัด เมียคุณกันก็ใช้เงินเก่งเก่ง
กันเขาให้บัตรเครดิตฉันใช้
แล้ววันเกิดพ่อผมล่ะ
ให้นางเดียอยู่ดูแลพ่อคุณไปสิคะ
พ่อพ่อหล่อมากเลยนะครับใส่เสื้อตัวนี้แล้วพ่อเหมือนสมัยหนุ่มๆเลยอะ
กันคะ ทำไมคุณจะต้องซื้อเสื้อราคาแพงๆแบบนั้นให้พ่อคุณด้วยอะคะ พ่อคุณเกษียณแล้วนะคะ วันๆอยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนซะหน่อยอะจะใส่ไปโชว์ใครคะ
พ่อผมเขาเป็นคนแต่งตัวเนี้ยบแบบนี้มาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแล้ว ผมรู้นะว่านี่คือความสุขของพ่อ คุณไม่เห็นเหรอว่าเขามีความสุขแค่ไหนอะ
คุณพ่อคะ เดี๋ยวดิมช่วยนะคะ อืม สองหมื่นกว่า คุณพ่อคะ ดิมว่าเสื้อตัวเนี้ยไม่ค่อยเหมาะกับคุณพ่อเลยอะค่ะ อืม อ่า นี่ ดิมว่าตัวนี้เหมาะกับคุณพ่อมากกว่าอีกค่ะ
<coughs> เหรอ
อืม เดี๋ยวคุณพ่อไปลองเสื้อตัวนี้ดูก่อนไหมคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาก็ได้ นะคะ
อ้าวได้ลูกได้ได้
ไปลองเลยค่ะ <coughs> นี่ คุณรู้ไหมคะ เสื้อแต่ละตัวที่พ่อคุณเลือกมาแพงๆทั้งนั้นเลยอะ แต่ว่า ฉันเลือกเสื้ออีกตัวที่ราคาถูกกว่ามาให้แล้วค่ะ
แต่ผมอยากซื้อให้พ่อเป็นของขวัญวันเกิดไง ต่อให้มันจะแพงแค่ไหนแต่ถ้าพ่อชอบ ผมก็ยอมจ่ายได้
เชื่อฉันเถอะค่ะ เอาตัวที่ฉันเลือกให้นั่นแหละ แล้วคุณก็ค่อยไปซื้อของขวัญวันเกิดชิ้นอื่นเพิ่มให้พ่อคุณไงคะ วันเกิดทั้งทีควรมีของขวัญหลายๆชิ้นนะคะ
อืม ได้ถ้างั้นเดี๋ยว ผมฝากคุณจัดการเรื่องของขวัญวันเกิดพ่อด้วยนะ
ได้เลยค่ะ ด้วยความยินดี
โอ้โหพ่อ ตัวนี้ดูสีสว่างใส่แล้วพ่อดูสดใสขึ้นนะครับ
เห็นไหมล่ะคะ ขนาดกันยังชอบเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณพ่อเอาตัวนี้เลยนะคะ
ได้ลูกได้
โอ้ย นี่ก็น่าจะเลยเวลาทานอาหารแล้วอะถ้าอย่างนั้นคุณพ่อรีบไปเปลี่ยนเสื้อเถอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกัน
ได้ได้แป๊บนึง
ฉันไม่ยอมให้กันเสียเงินตั้งสองพันกว่าหรอก แก่ๆแบบนั้นเอาตัวละสองร้อยห้าสิบก็พอ
อืม
<laughs> พ่อครับ
อืม
เดี๋ยวอีกสองวันก็จะวันเกิดพ่อแล้วอะ ผมจะไปรับพ่อมากินข้าวที่บ้านผมนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวจะชวนนัดกันนนท์มาด้วย
โอ้โหดีเลยลูกดีดีดี ไม่ได้เจอเด็กสองคนนี้มานานแล้วคิดถึงมันเหมือนกัน <laughs> เออนี่แต่ว่าไม่ต้องไปรับหรอกเดี๋ยวพ่อเรียกรถไปเอง
ครับ พอดีที่ทำงานโทรมานะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปคุยงานก่อนนะ
เออไปเถอะลูกไปเถอะ
เดี๋ยวผมมา
เออ คุณพ่อคะ ช่วงนี้กันเขาทำงานหนักมากเลยอะค่ะ กลับมาถึงบ้านทีไรก็นอนหมดแรงทุกที
อืม
ถ้าคุณพ่อสงสารกันน่ะ คุณพ่อไม่ต้องให้การจัดงานวันเกิดหรอกนะคะ มันเปลืองเงินด้วยอะค่ะ
อืม เป็นไงงานยุ่งเหรอลูก
โอ้ใช่ครับพ่อนี่วันหยุดแต่แท้นี่ยังตามงานกันไม่เลิกเลย
เออนี่กัน พ่อว่าไอ้เรื่องงานวันเกิดอะไรนั่นน่ะไม่ต้องจัดหรอกลูก มันเปลืองเงิน ลูกเก็บเงินเอาไว้เถอะเพราะว่าอีกสองเดือนเนี่ยลูกกับดีมก็จะแต่งงานกันละ
แต่ ผมอยากจัดงานวันเกิดให้พ่อนะครับ ตอนผมเด็กๆพ่อยังจัดให้ผมทุกปีเลย
อืม งั้นก็ตามใจ
ฉันจะต้องล้มเลิกงานวันเกิดนี้ให้ได้ คอยดู
ดีม ดีมคุณอยู่ไหนอะดีม ดีม
เสียงดังอะไรคะกัน
ไหนคุณรับปากผมว่าจะทำความสะอาดห้องไง
เรื่องแค่นี้เอง ก็ให้คนใช้ทำสิคะ เดียมานี่หน่อยสิเดีย
ดีม เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าห้องนอนของเราเราจะทำความสะอาดกันเอง เพราะคุณไม่ชอบให้คนใช้เข้ามาในห้องคุณกลัวของหายไม่ใช่หรือไง
ก็ฉันขี้เกียจทำนี่ เมื่อวานฉันไปซื้อของให้พ่อคุณทั้งวันก็เหนื่อยจะแย่แล้วอะ ให้เดียมันทำเถอะค่ะ
คุณผู้หญิงเรียกหนูเหรอคะ
แล้วนั่นคุณจะไปไหนคะ
ผมจะไปทำงานข้างล่าง
นี่ เดี๋ยวแกทำความสะอาดห้องนอนให้ฉันด้วยนะ แล้วก็อย่าขโมยของของฉันล่ะ เดี๋ยวฉันจะไปอาบน้ำต่อ พอฉันอาบน้ำเสร็จแล้ว แกก็เข้าไปขัดห้องน้ำต่อ
ได้ค่ะ คุณกันรักความสะอาดจะตาย ไม่น่ามีเมียขี้เกียจแบบนี้เลย
นี่ยังไม่ทำกับข้าวเย็นอีกเหรอดีม ผมบอกแล้วผมอยากให้คุณทำกับข้าวกินเอง เราสั่งเขากินทุกวันนะมันเปลือง
แหม ที่แบบนี้ละเสียดาย ที่กับพ่อคุณน่ะไม่เห็นจะเสียดายแบบนี้เลยค่ะ
เดีย เดีย
ค่ะ
แค่ทำห้องนอนแล้วทำไมเหมือนลูกหมาตกน้ำแบบนี้
พอดีฉันทำความสะอาดห้องน้ำข้างบนมาค่ะ แต่ว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณกันมีอะไรรับใช้คะ
จะถามว่าที่บ้านเราพอมีทำกับข้าวกินได้บ้างอ่ะฉันหิวแล้ว
อ๋อ มีไก่สดค่ะ งั้นฉันทำไก่ทอดแล้วก็ผัดผักอีกสักจานนี้ไหมคะ
กันคะ ฉันไม่กินนะคะของทอดอ่ะ เราสั่งอาหารญี่ปุ่นมากินกันดีไหมคะ ฉันอยากกินปลาแซลมอนนะคะ
คุณอยากกินก็สั่งมาเองแล้วกัน ยังไงถ้าทำกับข้าวเสร็จไปเรียกฉันข้างบนนะ
ค่ะ
หืม เพราะแกคนเดียวเลยนางเดีย
ปิดอะไรเนี่ย เรียบร้อย
ไปญี่ปุ่นเหรอ ไปสิ ฉันจะได้ไปกินอาหารญี่ปุ่นต้นตำรับ แล้วก็ไปแช่ออนเซ็นด้วย อืม เรื่องเงินไม่ต้องเป็นห่วงหรอก การเขาให้บัตรเครดิตฉันใช้ เออ เดี๋ยวแกส่งลิงก์จองตั๋วมาเลยนะ เดี๋ยวฉันรูดปรืดรูดปรืด โอเค อืม
คุณกันก็ประหยัดประหยัด เมียคุณกันก็ใช้เงินเก่งเก่ง ตรงข้ามกันทุกอย่าง ไม่รู้อยู่กันได้ยังไง
เดีย เดีย
ค่ะ
เดี๋ยวเอาเค้กนี้ไปแช่ตู้เย็นทีนะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาช่วยฉันตกแต่งบ้าน
คุณกันจะจัดงานเหรอคะ
ใช่ จะจัดงานวันเกิดให้พ่อ
ค่ะ ลาปากแล้ว
ที่รักคะ การที่รัก ฉันมีข่าวดีมาบอกค่ะ เออ นี่ คุณจะทำอะไรอะคะ ซื้อของพวกนี้มาทำไมอะ
ก็จัดงานวันเกิดให้พ่อไง
โอ๊ย โอ๊ยไม่ต้องจัดแล้วค่ะ คืนนี้เราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน ฉันอุตส่าห์ถ่างตากดซื้อตั๋วเครื่องบินราคาโปรโมชั่นมาเมื่อคืน อืม เดี๋ยวเราไปนอนดูภูเขาไฟฟูจิแล้วก็ไปแช่ออนเซ็นกันนะคะ
แล้ววันเกิดพ่อผมล่ะ
ก็ให้นางเดียอยู่ดูแลพ่อคุณไปสิคะ
แล้ว ของขวัญที่ผมให้คุณซื้อเพิ่มอ่ะ
ฉันเตรียมไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ
เนี่ยเหรอของขวัญ
ทำไมล่ะคะ ก็ฉันเห็นคนแก่เขาชอบใส่แบบนี้กันนะคะ นี่ฉันซื้อมาตั้งครึ่งโหลเลยนะคะ แค่สองร้อยห้าสิบบาทเอง เราไม่ต้องไปซื้อของแพงๆหรอกค่ะ เราใกล้จะแต่งงานกันแล้วนะ ฉันเองก็ไม่อยากให้คุณสิ้นเปลือง
งั้นก็ตามนี้แหละ
จริงนะคะ กันน่ารักที่สุดเลย ถ้างั้น เดี๋ยวฉันโทรสั่งอาหารเลยนะคะ แต่ว่า เราจะกินอะไรกันดีอะคะ
แล้วแต่คุณเลย
อืม ถ้างั้นเอาเป็นสเต็กแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ สั่งอาหารหน่อยค่ะ ค่ะ เอาเป็น
น้ำมาแล้วค่ะ นี่ของคุณตาค่ะ
ขอบใจลูก
กันค่ะ
กันคะ ทำไมคุณยังไม่แต่งตัวอีกอะ เรากำลังจะไปญี่ปุ่นกันนะคะ ลืมหรือเปล่า
ผมไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ วันนี้วันเกิดพ่อผม ผมจะอยู่ฉลองวันเกิดกับพ่อ
แต่ว่าฉันเสียเงินซื้อตั๋วแล้วก็จองโรงแรมไปแล้วนะคะ
ขอโทษนะคะ คือเงินนั่นไม่ใช่เงินของคุณดีมซะหน่อยค่ะ แต่คุณรูดการ์ดของคุณกันจ่ายทั้งนั้นนะคะ
นางเดีย
หยุดนะ มันก็จริงอย่างที่เดียเขาพูด ผมให้บัตรคุณไปซื้อของขวัญวันเกิดให้พ่อ แล้วคุณซื้ออะไรมา ฮะ แล้วใครให้คุณเอาบัตรผมไปรูดซื้อตั๋วเครื่องบิน
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกใจเย็นๆ
ผมทนมามากแล้วพ่อ ตั้งแต่ผู้หญิงคนนี้เข้ามาอยู่ในบ้าน เขาไม่มีความเป็นแม่ศรีเรือน ไม่เคยทำอาหารไม่เคยทำงานบ้าน ผมจะเอาผู้หญิงแบบนี้เป็นเมียทำไมอ่ะ ไหนๆคุณก็เก็บกระเป๋าแล้ว งั้นก็ลากกระเป๋าออกไปจากบ้านผมได้เลย ไปเที่ยวให้สนุก แล้วไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก
กัน คุณทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะคะ
คุณดีมคะ งั้นหนูช่วยยกกระเป๋านะคะ ไปค่ะ
นางเดีย
ยังไม่ไปอีก ไป
ไม่เป็นไรหรอกลูก
อย่าเกลียดตัวกินไข่ เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง เมื่อคุณรักลูกของเขา ก็ควรรักพ่อแม่ของเขาด้วย
สามสอง
ฉันจะต้องทำลายงาน แบบ
ต้องล้ม
ล้มลึก
เออ มีของขวัญหลาย ๆ ชิ้น ไม่ใช่ ผิด เริ่มแผลและอะไรไม่ใช่ โอ้ยไม่ต้องจัดแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะกลับบ้านทำไมวะ
คุณจะทำอะไรคะ
ค่ะ แล้วก็ขอซีสลัด
ต้องวิ่งตั้งแต่นึกออกแล้วสเต็ก
เอาพัดก่อนครับ